Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ AMB Pro 88 อีกแล้วผู้ชมนะก็มาดูเซ็กซี่บาคาร่าสักหน่อยผู้ชมนะก็ต้นทุนที่ 4,000 นะผม ลองจัดดูหน่อยผู้ชมนะห้องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นห้องยากอยู่ผู้ชมก็ถือว่าเป็นห้องยากอยู่ แต่ก็ผมคิดว่าผมก็น่าจะเลือกดีที่สุดแล้วแหละผู้ชมนะอ่ะ เปิดแรกครับผม น่าจะแดงผู้ชมนะเห็นไพ่คู่ไหมขอไพ่หลักเลยอันนี้ผมขอแดงแล้วกันผู้ชมนะ 4,000 นะผมมีอยู่ 4,000 จัดไปครับผมหมดหน้าตักไปเลยอ่ะ เห็นไหมมันจะมีแบบน้ำเงินมีไพ่คู่แล้วก็แดงไพ่คู่ แล้วมันตัดอย่างเดียวผู้ชมเห็นไหมอันนี้น่าจะลงผู้ชมไม่น่าจะตัดเหมือนเดิมเพราะว่ามันตัดมาแล้ว2รอบผู้ชม น่าจะไม่ซ้ำตัวเดิมนะ มาดีครับ มาดีครับมาดีครับ มาดีครับป๊อกแปดเรียบร้อยสวยงามครับผมปังมาหนึ่งทีครับผม 7,800 ผมก็หักค่าน้ำไป200ผู้ชมนะ ค่อนข้างที่จะหักเยอะอยู่ผู้ชม <laughs> ค่อนข้างจะหักเยอะอยู่ครับผม ถ้าเกิดว่าบวกมากก็ หักมากผู้ชมนะบวกน้อยหักน้อยผมมาตอนนี้ขอน้ำเงินแล้วกันมาอ่ะจัดไปครับผม เน้นๆครับผมมา โบนัสไปครับผมเน้นๆเลย 2,000 ผู้ชมนะ เผื่อมันจะมาก้าวหลังนะชมนะก้าวหลังศูนย์อย่างนี้รู้เรื่องครับผมเปิดเดียวคือแบบถอยทับเลยนะชมนะ อันนี้ก็ MB Pro 8ก็เป็นระบบออโต้นะชมนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะชม ตั้งแต่เล่นมาก็ถือว่าโอเคอยู่ มาดิยังไงครับผมเฮ้ยเฮ้ยไพ่คู่แตกแล้วเรียบร้อยโอ้โหทั้งแตกทั้งเสมอโอ้โหคิดว่าบวกว่ะ ก็ไม่เป็นไรผมก็ถือว่าได้ไพ่คู่มาอยู่นะชมนะ กี่ต่อเนี่ย11ต่อผมก็200คูณ11นะชมนะไปเสียโบนัสดิ โอเคครับผมมาน้ำเงินต่อไปครับผม โบนัสเหมือนเดิมครับผมเน้นๆ โอ้ยเหลือ 3,200 ครับผม ผมจะไม่แบบว่าไม่เททุกไม้ชมนะไม้ไหนพอ เดาๆได้ก็ใส่น้อยๆไปครับผมนะครับน้องไม้ไหนไม่มั่นใจครับชมนะง่ายๆไม่ไหนไม่มั่นใจก็ใส่ดูเชิงไปครับผม เปิดมายังไงครับผมโอ้โห10 แต้ม6 แต้ม ยังไงวะเนี่ยถึงไหมเฮ้ยไม่ถึง6ครับผมก็เรียบร้อยเปิดนี้เน้นๆโอ้โห6-3ปกติน่าจะให้โบนัสสัก1 เท่าไหมชมนะ ห่างกัน3 แต้มไม่ได้ว่ะ ต้องแบบ7-3หรือว่า8-3ผมมาแดงไปครับผมเปิดนี้ อ่ะโบนัสเหมือนเดิมผมเน้นๆไพ่คู่เน้นๆด้วยครับผม ตอนนี้ก็ save กำไรไว้ 1,200 ครับชมนะ จะเริ่มค่อยๆ save ไปเรื่อยๆ save ไปเรื่อยๆผู้ชมนะ เอาครับผมเปิดนี้รอดไม่รอดเอ่ย รอดไม่รอดเอ่ย มาดิโอ้โหมัน3แต้มเราโอ้โห9แต้มครับผมสวยป๊อก9ไปดิไม่ต้องให้มันจั่วไปเลยครับผมจั่วแล้วเดี๋ยวเราจะเสียวด่างครับผู้ชมนะเอาโอเคครับผม ป๊อก9นิ่มๆครับผมอ่ะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหยังไม่ขึ้นเลยผู้ชม18,950ครับผมก็กำไรอยู่ที่ 15,000ผู้ชมนะ ขอดันไปต่อครับผมมาน้ำเงินไปผมดูเชิงไปครับผม ใส่ดูเชิงไปเรื่อยจนกว่าแบบว่าให้ดูว่าไอ้ห้องเสมอแบบนี้มันจะไปยากไหมชมนะ ดูดิก็ถือว่าเสมอเยอะมากผู้ชมนะ รอดไม่รอดเอ้ย ว่าสวยแน่ โอ้ย10แต้ม ใบ3มา โอ้โห โดนว่ะดีแล้วผมไม่เป็นไรนะโดนไม่เยอะผู้ชมนะ ลงสลับหนึ่งครั้งแล้วลงผู้ชมนะนี่ก็น่าจะตัดไปน้ำเงินนะผู้ชมนะว่าน้ำเงินแน่นอนอ่ะ ถ้ามาลักษณะนี้แล้วอ่ะ มาน้ำเงินไปครับผมเน้นๆไปเลยอ่ะ น่าจะสลับหนึ่งครั้งแล้วลงต่ออีกหนึ่งครั้งนะผู้ชมนะเห็นตัวไปว่าต้นเกมไหม เอ๊ะไม่ใช่ต้นเกมล่าสุดช่วงล่าสุดอ่ะ มันจะลงแค่2แล้วก็สลับ แต่ก็ไม่ 100% นะผู้ชมนะบอกไว้ก่อน ไม่ 100% ครับแต่ว่า3เกลือล่างก็พอได้นะผู้ชมนะ ตรงเป้าเราอยู่3เกลือล่าง ยังไงครับผมโอ้โห6แต้มว่ะ อย่า7นะเพื่อน เอาสวยงามมาดิครับอุ๊บไปอีกหนึ่งทีเน้นๆเอาดิ เอาดิเอาเป็นจังไดล่ะ ตอนนี้มันแถว2กับแถว4มันเป็นสเต็ปคู่นะผู้ชมนะดูดิแล้วมันมีแถวที่ติดเสมอนะโอ้โหแม่งไปยากต้องเดาอีกแล้วผู้ชมนะ อ่ะจัดไปต่อครับผมน้ำเงินไป ได้เยอะๆแล้วเบาได้เยอะๆแล้วเบาผู้ชมนะถ้าพลาดทบแม่งเลย <laughs> เอา ตอนนี้28,000นะผู้ชมนะ เชิกมาดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่าอะไรวะน่าสวยงามโบนัสก็โดนดีครับเอาโอเคครับผม600น่าจะ30,000แล้วนะผู้ชมนะ อ้าวแดงไปครับผมเบาๆไปหยอกๆไปก่อนนะผม ยอมห้องนี้มากผู้ชมนะแบบ เราชอบเล่นดูแบบเขาให้รถมาแม่งตัดเลยผู้ชมนะคือแบบอ่านไม่ออกเลยผู้ชม เอาดิแต้มสวยครับผมแต้มสวยนะแต้มสวยนะแต้มสวยนะเรียบร้อยป๊อกแปดสวยงามบึ้มมาอีกหนึ่งทีครับผม960โอเค <laughs> ขนาดเบาๆก็บวกผู้ชมนะ ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่วะเนี่ย29,000ครับผม29,000ยังไม่ถึง30,000ผู้ชมนะอ่ะนำเงินไปครับผม ขอสัก30,000มาเพื่อนมา30,000คือโพเลยผู้ชมนะ ถ้าจะทบแบบไม้ละหมื่นอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่ามันอันตรายครับผมเอาเศษมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงจุด30,000ที่เราตั้งไว้ก็หนีผู้ชมนะ ไม่ถึงก็หนีแหละ เอาดิ6แต้มครับผมยังไงล่ะ โอ้โห ป๊อกแปดครับผมโอ้ยเอาจนได้วะ ตอนนี้ก็อยู่28,000ครับผมก็อ่ะไม่เป็นไรครับผมก็เอามันแค่นี้นะผู้ชมนะ28,900ผมก็ถือว่ากำไรหลัก25,000ผู้ชมนะกำไรหลัก25,000เลยนะก็พอดีกว่าผมขอหนีเลยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับ AMB Pro 88ครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ